สวัสดีครับ มีคนอยากเห็นรถที่ใส่แม็กโดยที่ไม่โหลดนะครับ ว่าทรงจะประมาณไหน อันนี้เรามาดูรุ่น 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับ เป็นตัว S เกรดเริ่มต้น ที่วัยรุ่นนิยมซื้อกันนะครับ รุ่นนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นแม็กขอบ 18 นะครับผม กว้าง 9.5 ทั้ง 4 วงนะครับ เท่ากันทั้ง 4 วง อันนี้ขนาดยางจะเป็น 255 50 ขอบ 18 นะครับ ยางเบอร์นี้นิยมใส่กันเยอะนะครับ เป็นยางที่ไม่บางและไม่หนาเกินไป หรือเรียกว่าทรงแคะนะครับ ยางแคะ คันนี้ไม่ได้โหลดเลยนะครับ ทรงเดิมๆ จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ทรงเดิมไม่โหลดนะครับผม แม็กขอบ 18 กว้าง 9.54 วง ยาง 255 50 ขอบ 18 นะครับ ครับไม่โหลดนะครับ ถ้าใส่ยางหนากว่านี้หรือใส่ยางตัวของยกสูงก็จะสวยเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบรถโหลดชอบแบบสูงๆนะครับ คันนี้ส่วนคันนี้จะเป็นยางเบอร์เดียวกันนะครับ 255 50 ขอบ 18 แต่คันนี้โหลดหน้า 1 กับข้างหลัง 3 นิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็จะทรงเตี้ยสวยกำลังดีนะครับผม นี่นะครับกล่องโหลด 3 นิ้วครึ่งนะครับแหนบเดิมไม่ได้ดัดนะครับผม กล่องโหลด 3 นิ้วครึ่งกับยาง 255 50 นะครับ จะประมาณ 5 นิ้วสอดนะครับ ฟิตฟิตกำลังสวยนะครับ นี่นะครับหน้า 1 หลัง 3 นิ้วครึ่งนะครับ ยาง 255 50 คันนี้เดิมๆนะครับ ไม่โหลด ยาง 255 50 เหมือนกันนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ใครชอบแบบไหนกันบ้างครับผม นี่นะครับไม่โหลดนะครับผม ทรงจะประมาณนี้นะครับ ถ้าใส่ยาง ใหญ่กว่านี้นะครับก็จะลงตัวเลยนะครับผม สำหรับใครชอบขับสูงๆนะครับ หาบันไดข้างใส่นี่ก็จะเหมือนตัวยกสูงเลยนะครับผม ซึ่งเราจะประหยัดกว่าไปซื้อตัวยกสูง ราคาหลักแสนเลยนะครับ ถ้าเราเอาตัวเตี้ยมาแต่งเป็นตัวยกสูง ตัวนี้4ประตูราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 690,000 นะครับผม 690,000 ราคาเริ่มต้นสำหรับรถตัวนี้นะครับรุ่นนี้ ส่วนเป็นแคปก็อยู่ที่ 590,000 นะครับ ออกรถ พร้อมแต่ง พร้อมโหลดนะครับ แม็กซิ่งพร้อมจัดทรงท่อซิ่งได้หมดนะครับ จัดให้ได้หมด หรือใครอยากจะแปลงหน้าก็ได้นะครับ ทำได้หมดทุกความต้องการของลูกค้านะครับผม ส่วนคันนี้จะเป็น4ประตูตัว L นะครับผม จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ คันนี้จะเป็นแม็ก8ครึ่งทั้ง4วงนะครับ คันนี้จะเป็นแม็ก8ครึ่ง4วงนะครับ ใส่อะแดปเตอร์นะครับ แปลงจาก6รู เป็น5รูนะครับ นี่ครับน็อต5ตัว ยางหน้า265/40ขอบ18นะครับผม อันนี้ยางหลัง265/40ขอบ18เหมือนกันนะครับ ยางขนาดเท่ากันทั้ง4ล้อ แม็กก็เท่ากันทั้ง4ล้อนะครับ คันนี้กล่องโหลด2นิ้วครึ่งนะครับบวกกับดัดแหนบนะครับผม กล่องโหลด2นิ้วครึ่งครับ แล้วก็ดัดแหนบครับ นี้น่าจะประมาณหลัง6นิ้วนะครับ5นิ้ว6นิ้วประมาณนี้นะครับ เหลือประมาณ3นิ้วสอดนะครับผม ข้างหลัง ข้างหน้า4นิ้ว5นิ้วครับ5นิ้วฟิตๆนี่ครับ ทรงประมาณนี้นะครับอันนี้คือทรงเตี้ยนะครับซิ่ง ทรงนี้เป็นที่นิยมกันมากเลยนะครับ แปลงใส่ล้อ 5 รูนะครับ กว้าง 8.5 มาดูความล้นกันนะครับ ล้นนิดเดียวเองครับผม อย่างนี้ลอดด่านครับ สบาย สวยๆซิ่งๆกันไปนะครับ ชอบแนวไหนนะครับ คันนี้นะครับ คันแรกที่เราดูจะเป็นคันที่ไม่โหลดนะครับ แม็ก9ครึ่ง4วง เรามาดูความล้นของล้อนะครับ นิดเดียวเหมือนกันครับ จะพอๆกับคันที่แปลงใส่ล้อ 5 รูกว้าง 8.5 นะครับ นี่ครับ ล้นนิดนึงนะครับ กับคันนี้ล้อกว้าง 9.5 นะครับ 4 วง จะไล่เลี่ยกันนะครับ พอๆกัน คันนี้จะเป็น 9ครึ่ง10ครึ่งครับ ข้างหลังก็จะล้นมานิดนึงนะครับ เหมือนกันนะครับ จะพอๆไล่เลี่ยกันหมดเลยครับ นี่นะครับ 3 แบบ 3 สไตล์ ใครชอบแบบไหนกันบ้างครับผม เดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ จะลงคลิปให้ชมกันเรื่อยๆนะครับผม สำหรับใครสนใจรถอีซูซุป้ายแดงนะครับ ติดต่อได้นะครับผมสอบถามได้ พร้อมส่งได้ทั่วประเทศครับทำสัญญาถึงบ้าน อยากดาวกี่บาทคุยกันได้นะครับ คนเครดิตดีฟรีดาวได้นะครับผม ครับผมฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ